เลยถูกพอสมควรนะ รู้สึกเนี่ย1 ลิตรนะ 1,000 ml เนี่ยจะไม่ถึง 50 บาทหรือจำไม่ได้เนี่ยประมาณ 48 บาทนะ ถ้าราคาผิดเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ข้างๆแล้วกันนะ เพราะว่าไม่ได้เปิดดูราคาแต่จะ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะซองแล้วกันนะ แกะซองแต่ไม่ได้รีวิวนะ แกะซองแล้วก็บอกราคากันว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะ ที่ผมสั่งมานะ ก็ในช่วงของ 10 เดือน 10 Shopee อ่ะผมก็แบบว่ามันมือมากก็เลยกดไปนะ กดไปกดมาเลยได้ของมาแบบนี้นะ ซึ่งมันเยอะจริงๆนะ ก็เอาไปขนมา2รอบเนี่ย ซึ่งมันก็ ทีแรกว่าจะครั้งเดียวนะ แต่ไปมามันกลายว่าเราต้องขนต้อง2รอบเลยนะ เอาเป็นว่าผมก็เลยทำคลิปเลยแล้วกันนะ ก็แกะแล้วก็มารีวิวบอกราคากันนะ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะ แล้วก็ใครอยากจะซื้อตามนะ สิ่งที่ผมแกะแล้วเนี่ย ก็ไปซื้อตามได้เลย เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะดูพร้อมๆกันเลยละกันนะ เริ่มกันเลยนะสำหรับชิ้นแรก ชิ้นแรกนี้จะเป็นไม้ถูหลังนะ ตัวนี้รู้สึกจะได้มาในราคา 69 บาทนะ ถ้าราคาผิดยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นข้างๆไว้ให้ดูเองละกันนะ ส่วนลิงก์ก็จะพยายามลงไว้ที่ด้านล่างนะ ใครจะซื้อตาม เดี๋ยวผมจะแกะเลยละกันนะ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไม้ตัวนี้ก็คือเป็นไม้ถูหลังที่ไว้ใช้ในห้องน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวแกะดูพร้อมๆกันเลยละกันนะ ตัวนี้ขายดีมากใน Shopee นะ ใครจะตามไปซื้อก็ได้นะ ผมจะลงรีวิวไว้ให้ละกันนะ ลงรีวิวราคาไว้ให้ละกันนะ โอเค เดี๋ยวชิ้นต่อไปเลยละกันนะ ตัวนี้ประมาณ 69 บาทนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวนี้นุ่มมาก โอเค เดี๋ยวผมจะแกะแล้วก็ดูพร้อมๆกันนะ ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้จะอยู่ที่ 23 บาทนะ ถ้าบอกราคาผิดเดี๋ยวผมจะขึ้นราคาไว้ให้ข้างๆแล้วกันนะ ตัวนี้ โอเคแบบนี้ หน้าตาแบบนี้เลยแผ่นละ 23 หรือ 27 บาทเนี่ยราวๆนี้แหละ ตัวนี้ก็คือเอาไว้ใช้เนี่ย สมมติ บนโต๊ะที่มันร้อนๆเนี่ยเราก็เอาหม้อที่ร้อนๆมาวางรองที่ตัวได้นะ ก็คือมันจะช่วยกันความร้อนนั่นเองนะแบบนี้นะ ก็ไม่แพงมากนะ เป็นซิลิโคนนะวัสดุ ตัวนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะ ใครจะตามไปซื้อก็ได้นะ ตัวนี้ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ละกันนะลิงก์โอเค ถัดมา กันว่าสั่งอะไรไว้นะ ขอแกะเลยละกันนะ ดูพร้อมๆกัน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นอ้อจำได้แล้ว นี่ผมสั่งเจ้าตัว ขวดมานะ จากร้านนี้ไม่แพงเลยนะ เป็น 500 ml นะ เดี๋ยวเอาให้ดูเลยนะครับ ตามไปดูได้ จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ แต่จำได้ว่าถูกมาก เนี่ย เดี๋ยวผมจะลงไว้ข้างๆให้แล้วกันนะ ก็ตามไปซื้อได้นะ ร้านนี้ถูกจริง กดมานี่คือได้ส่งฟรีด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างนะ ก็มีขวดเล็กด้วย เป็นขวดแบบนี้ก็เป็นขวดปั๊มเอาไว้ใช้ พวกเจลล้างมืออะไรพวกนี้ได้นะ อันนี้รู้สึกจะ 500 ml นะ รู้สึกตก ขวดละ 8 บาทหรือไงเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูราคาแล้วกันนะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับ โอเค ถัดไปชิ้นนี้นะครับ เจอแล้ว อันนี้ ผมสั่งมาเป็นไอ้นี่ ถ้าใครชอบทานพวก ตัวหมูหยองนะร้านนี้เลยศรีจันทร์นะเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ตัวนี้ก็ถูกนะถูกเหมือนกันนะเพราะว่าผมเคยสั่งมาประมาณสัก 2-3 ครั้งแล้วอันนี้น่าจะเป็นครั้งที่3แล้วอันนี้จะเป็นหมูหยองนะตัวนี้ราคาผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ดูแล้วกันนะแต่ว่าราคาบอกได้เลยว่าถูกมากแล้วในช่วงโปรของ ตอนที่ซื้อเนี่ยมันมีลดเพิ่มอีกอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นหมูสวรรค์นะโอเค แล้วก็ เป็นตัวหมูฝอยนั่นเองแนะนำเลยร้านนี้ราคาไม่แพงแล้วก็สินค้ามีคุณภาพพอสมควรนะโอเคถัดไป นะครับใครที่ชอบทานนะลองดูเองแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ไปแล้วกันนะเพราะว่ากล่องมันเยอะจริงๆเดี๋ยวเราจะขยับของไปนิดนึงนะเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปคนดูจะได้ไม่ต้องเบื่อกันนะโอเคเราต่อกันเลยแล้วกันนะ ส่วนราคาก็จะลงไว้แล้วกันนะข้างๆนะครับโอเคเดี๋ยวต่อเลย อันนี้ ไม่รู้เหมือนกันครับตอบ โฟมล้างหน้านะครับ ดร.สมชายนะอันนี้ผมใช้ประจำอยู่นะเดี๋ยวแกะให้ดูเองแล้วกันอันนี้จะถูกกว่าในห้างนะ ก็ถ้าใครที่ใช้โฟมล้างหน้าของดร.สมชายก็ลองดูนะตัวนี้ก็ ถูกกว่าในห้างเยอะพอสมควรเนี่ยตัวนี้ นะครับอันนี้รู้สึกจะ200กว่าเกือบเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะขึ้นราคาให้ดูนะครับโอเคข้ามถัดไปนะครับ ถัดมานะครับอันนี้ ตามไปด้วยอันนี้ต่อเลยแล้วกันนะ คลิปนี้คงจะแบบว่า ไม่มีสคริปต์ ไปเรื่อยๆเลย แกะไปเรื่อยๆให้คนดูดูไปแล้วก็ราคาก็จะบอกอันนี้ จำไม่ได้อีกแล้วครับ อ๋อ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้คือมะม่วงหิมพานต์ร้านนี้เลยเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงถ้าอยากซื้อตามแล้วก็ได้เลยนะ ถูกอยู่เหมือนกันนะร้านนี้ขออนุญาตนะถ้ามีเสียงก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บก็กวนใจก็นิดนึงถ้าอยากจะดูก็ดูไปเรื่อยๆจะได้รู้ว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวจะลงราคาให้ดู โอเคอันนี้จะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะจะเป็นแบบซีกอะ่ะเพราะว่าราคามันจะถูกกว่านะจำไม่ได้เหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่นะแต่ว่าราคาไม่แพงเช่นกันนะผมเลยซื้อมา2แพ็คก็1กิโลกรัมตรงนี้เลยตามนี้ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ให้ละกันนะตามไปซื้อเองละกันนะโอเคถัดมาจะลงไว้ที่ข้างๆนะจะเขียนแคปชั่นไว้ให้ละกันนะครับ ถัดมาอ๋ออันนี้ ซื้อมาในราคา รู้สึกจะ20 บาทนะถ้าจำไม่ผิดนะเป็นสกอตไบรท์นะเอาไว้ให้แม่บ้านทำความสะอาดอะไรเงี้ยก็เลยซื้อมานะมันแค่20 บาทเองถ้าจำไม่ผิดนะราคานี้โอเคเดี๋ยวจะขึ้นราคาให้ดูนะครับโอเคถัดไป รวมๆแล้วก็ไม่ได้ช้อปปิ้งอะไรแพงนะเพราะว่ามันช่วงโปรโมชั่นอะไรพวกนี้มันก็เลยลดราคาอันนี้หนักมาก ขอแกะเลยแล้วกันนะ โอ้โหพระเจ้า แอลกอฮอล์ในการล้างมือ เจ้านี้เลยถูกพอสมควรนะ รู้สึกเนี่ย1ลิตรนะ 1,000 ml เนี่ยจะไม่ถึง 50 บาทหรือจำไม่ได้เนี่ยประมาณ 48 บาทนะ ถ้าราคาผิดเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ข้างๆแล้วกันนะ เพราะว่าไม่ได้เปิดดูราคา แต่จะใช้การจำแบบคร่าวๆแล้วกันนะ โอเค ตัวนี้ก็ถูกอยู่เหมือนกันนะ ก็ไปซื้อตามได้นะ เป็นตัวแอลกอฮอล์เจล ไม่เจล มันเป็นตัวนี้จะเป็นสเปรย์นะ มันจะมีเจลกับสเปรย์นะ ก็ลองไปเลือกดูนะ ตัวนี้แบรนด์นี้เลยนะ โอเค จะไม่แกะอะไรให้ดูนะ เพราะว่ามันเยอะเท่านี้ละกันนะ ถัดไป นี้ผมจะแกะจากข้างหลังละกันนะ จะได้ไม่เห็นชื่อนะครับ ที่อยู่ของผมด้วยนะครับ โอเค เอาอีกแล้ว เยอะจริงๆ <laughs> โอ้โห อะไรเนี่ย อันนี้จำไม่ได้จริงๆนะ เขาแถมมาหรือเปล่าไม่รู้ คืออะไรไม่รู้นะ อ๋อ ตัวนี้เขาจะแถมมาเป็นตัวกันกระแทกนั่นเอง อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรนะ อันนี้แนะนำ ผมเคยไปดูนะ อันนี้จะเป็นตัวขนมตุ๊บตับของตัวพม่าเนี่ย อันนี้อร่อย เคยกินอยู่ครั้งหนึ่ง ตอนที่ซื้อกับร้านอื่นแหละ แล้วเผอิญว่าอยากจะสั่งมาก็เลยสั่งมาลองดูแพ็คหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ย ยังไงจะมาบอกมันอร่อยไหม แต่คาดว่าน่าจะอร่อยนะอันนี้ผมเคยทานอยู่ครั้งหนึ่ง เดี๋ยวยังไงเนี่ย ถ้ามีอะไรมาเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาบอกกันแล้วกันนะ อันนี้เป็นขนมตุ๊บตับพม่าเนี่ย เป็นถั่วตัดแหละ แต่รีวิวดีมาก อันนี้รีวิวดีจริงๆนะ ราคาไม่แพงด้วย โอเค ถัดไป แนะนำเลยอันนี้ โอเค ถัดไป ถัดมานะครับ อันนี้ โอ้โห สั่งทุกอย่างจริงเลยเรา อันนี้จะเป็นหินลับมีดนะ ก็รู้สึกจะ 20 บาทมั้ง อันนี้สั่งจากจีนมั้ง รู้สึกนะ มันเป็นร้าน Shopee ในจีนนะ ก็ลองดูเองแล้วกัน อันนี้ผมแกะให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ เป็นหินลับมีดนะ รู้สึกจะ 20 กว่าบาทมั้ง อันนี้ไม่ได้แพงมากแต่หนัก ก็จริงๆมีไอตัวลับอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันไม่ค่อยดีเลยอยากจะใช้วิธีแบบโบราณในการลับมีดนะ เลยซื้อหินลับมีดมา โอเค เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะครับ น่าจะเป็นแก้ว โอเค แก้ว เป็นขวดแก้วนะครับ ราคาก็ไม่แพงเหมือนเดิมเนี่ย เพราะว่าเบ็ดเสร็จแล้วก็ไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรมากมายนะ ซื้อของส่วนใหญ่จะเป็นของใช้ในบ้านมากกว่านะครับ โอเค แกะให้ดูแล้วก็มารีวิวบอกราคาแล้วกันนะ อยากจะซื้อตามก็ตามไปเองนะครับ โอเค ถัดมาอันนี้ อุ้ย กล้องสั่นเลย อันนี้จะเป็นตัว ถ้าจำไม่ผิดนะ จะเป็นตัว ขอแกะดูแล้วกันนะ ผมจำไม่ได้นะ มันเยอะ ผมสั่งเยอะจนผมแบบลืมไปหมดแล้วว่าสั่งอะไรบ้างนะ ขอโทษทีนะครับ อ๋อ จะเป็นขวดนะครับ ที่ไว้ใส่พวก ขนมนมเนยอะไรพวกนี้ ขวดเล็กๆ อะไรพวกนี้ จากร้านนี้ก็ไม่แพงมากรู้สึกจะขวดละ ไม่กี่บาทนะเนี้ย ถ้าใครอยากจะหาขวดเล็กๆอะไรพวกนี้ก็ลองดูร้านนี้ โอเคก็เดี๋ยวเอาหน้าตาขวดให้ดูเองแล้วกันนะ ประมาณนี้เลยไม่แพงมากด้วยอันนี้ แต่ผิดคาดไปนิดนึงมันเล็กไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรน่าจะพอใส่ได้แหละโอเคประมาณนี้นะครับ โอเคขวดร้านเขาดีพอสมควรนะราคาไม่แพงด้วย โอเคถัดมานะครับต่อเลยแล้วกันเยอะมาก แกะไปเรื่อยๆคนแก่ยังเหนื่อยเลยครับบอกตามตรง โอเค อันนี้จะเป็นตัวที่เป็นกรวยนะเวลาเรากรองน้ำใช่ไหม เราก็จะสามารถที่จะ ยืดหดมันได้นะอันนี้ถูกเหมือนกันนะสั่งมาจากจีน นะครับตัวนี้ปกติมันจะเป็นกรวยแบบว่าเวลากรองน้ำใช่ไหมเป็นแบบนี้ปุ๊บมันยืดหดได้อย่างนี้นั่นเองมันก็ดีนะ ขออนุญาต ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ดูตามไปเรื่อยๆนะครับถ้ายังไม่เบื่อกันนะถ้ายังไม่ปิดคลิปนี้ไปนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นช้อนกาแฟนะแต่มันใหญ่ไปนิดนึงว่ะเดี๋ยวขอดูงานเขาหน่อย ก็พอได้นะรู้สึกอันนี้จะ20 บาทนะ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้จะ20 บาทนะครับเป็นช้อน กาแฟนะ ทีแรกว่าตั้งใจจะซื้อแค่ 2-3 อันไปมาเลยต้องซื้อเยอะเพราะเห็นราคามันค่อนข้างไม่แพงโอเค อันนี้ข้ามไปนี่ช้อนกาแฟ คุณภาพอันนี้เหรอเกรดกลางๆนะไม่ได้ดีมากใช้งานได้ มีคมบ้างนิดหน่อยนะครับราคารู้สึกจะ20 กว่าบาทมั้งรู้สึกจะได้มาเป็นโหลนึงอ่ะ คือถ้าใครเอาไปเปิดร้านอะไรพวกนี้ก็พอได้แหละ ไม่แพงลดต้นทุนดีด้วยโอเคถัดมานะครับ โอ้โหเยอะจริงๆผมจะแกะจนเหนื่อยเลยนะเนี่ยวันนี้ โอ้ได้ครบหรือเปล่า อันนี้ส่งมาจากต่างประเทศนะถ้าใครอยากได้ ป๊อกกี้แบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะบอกได้เลยร้านนี้ใช้ได้เลยเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ สีมันหวานแหววมาก เสียงมันจะดังไปไหมเนี่ย ทนฟังหน่อยแล้วกันนะครับ ไปไหนละ เสียงมันก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บแบบนี้นะครับก็ทนฟังนิดนึง นี่น่ารักไหม นี่สายหวานนี่ต้องอันนี้เลย ป๊อกกี้ธรรมดามันก็มีครับแต่ว่าแบบนี้มันก็ดูน่ารักดีนะโอเค อันนี้ส่งมาจากจีนนะราคาก็จำไม่ได้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะขึ้นราคาให้ดูนะครับ โอเคถัดมาก็อยู่ในกล่องเดียวกันแพ็กเกจเดียวกันจะเป็นขวด ที่ใส่ตัว เขาเรียก ในห้องน้ำอ่ะ ขวดแบบนี้แต่ว่าสีมันจะสวยนิดนึงมันจะเป็นสีเขียว กับสีแบบนี้มันจะดูแบบว่าไฮโซนิดนึงแบบนี้ สึกอันนี้ก็ไม่แพงเหมือนกันนะ อันนี้ก็น่าจะ23หรือ27 บาทเนี่ย เดี๋ยวไปดูราคาให้ละกันนะ อันนี้ <coughs> ไหนๆละแกะมาดูเลยละกันนะ ให้ดูจริง ลืมจริงๆนะครับ ลืมแบบว่า อ๋อ ปากกาเมจิก ที่ไว้เขียนบนซีดีนั่นเองจะอยู่ที่ประมาณ ชิ้นละ5 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ หรือยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวจะลงราคาให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นดำกับน้ำเงินนะ ถ้าใครไม่อยากออกจากบ้านไปช้อป ปิ้งหรือว่าอะไรเงี้ยก็ลอง Shopee ดูนะ ก็ช่วงนี้ฝนตกค่อนข้างบ่อยนะ โอเค ใกล้จบละ เหนื่อยจริงๆนะครับ คลิปนี้ แกะเหนื่อยด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อมานะครับ ไม่งั้นคงไม่ได้กินข้าวแน่เลยนะครับ วันนี้ อันนี้นะครับ แนะนำเลยผ้าอันนี้ผมเคยสั่งมาเยอะละ อันนี้ เป็นผ้าเช็ด อันนี้แนะนำเลยนะ ใครที่ล้างรถหรือว่าไว้ เช็ดโต๊ะเนี่ย อันนี้ผ้านี้ดีมาก รู้สึกจะ ผืนละ5 บาท หรือยังไง6 บาทเนี่ย ผมจำไม่ได้นะ ราคาเดี๋ยวจะลงให้ดูแล้วกันนะ อันนี้ก็ถูกมากเลยนะ ซื้อร้านนี้ได้เลยนะ โอเค ตัวนี้จะเป็นเม็ดผงฟู่ไว้ทำความสะอาดกระจก เดี๋ยวต้องไปลองดูนะ อันนิดเดียวเอง มันอันละบาทอะอันนี้อันละบาทจำได้ มันเป็นเศษที่แบบว่าเวลาซื้อมันเหลือไง ก็เลยกดมานะครับ ได้ประมาณ5 อันนะครับ ส่วนอันนี้มันจะเอาไว้แพ็ค สมมุติถ้า เรากินอะไรไม่หมดเนี่ย แล้วเราแพ็คปิดซองแล้วเราสามารถเปิดได้ เดี๋ยวเอาให้ดูแล้วกัน อันนี้ต้องลองใช้ว่ามัน work หรือเปล่านะ เดี๋ยวเอาให้ดู สมมุติถ้าเรามีซองใช่ไหม แล้วซองเราเป็นแบบนี้ใช่ป่ะ เราก็แงบเข้าไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมซองของเรามันก็เป็นแบบนี้ เสร็จปุ๊บก็จะมีรูตรงนี้แล้วก็เปิดได้ พวกขวดซอสหรือว่าที่เป็นแบบ refill อ่ะ ใช้อันเนี้ยก็น่าจะ work อยู่ เดี๋ยวจะไปลองใช้ดูนะครับ โอเค ก็อันนึงก็ไม่ได้แพงมาก อันนี้จำไม่ได้เหมือนกันนะ จากร้านนี้แหละ ร้านนี้ขายของถูกมาก ร้านเนี้ย โอเค ตามไปซื้อเองแล้วกัน เดี๋ยวจะลงไว้ให้ โอเค หมดยังเนี่ย โอ้ยเหนื่อยมากเลยนะเนี่ย วันนี้ผมเหนื่อยจริง เหนื่อยแกะ ทั้งเหนื่อยรีวิว น่าจะหมดแล้วนะ เอาเป็นว่าก็ ดูตามแล้วก็ถ้ามีอันไหนสนใจก็ลองดูลิงก์ด้านล่าง เดี๋ยวจะลงไว้ให้ แบบไหนอะไรเงี้ย แต่ขนมนี่ผมแนะนำว่า อร่อยตุ๊บตับ พม่า เพราะเคยกินแล้ว จะตามไปซื้อเองก็ได้ ราคาไม่แพงด้วย โอเค อีกนิดนึงแล้วกันนะ อันนี้แนะนำอีก เพราะว่าตัวเนี้ยแปรงตัวนี้นุ่มมาก ผมบอกได้เลยว่าผมแกะออกมาประทับใจลองเอาไปถูดูแล้วนะ ใครที่อยากได้แปรงถูหลังดีๆ ก็ลองดูในลิงก์ที่ผมแนะนำไว้แล้วกันนะ วัสดุดีด้วยนะ อันเนี้ยรีวิวเขาเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าผมก็สั่งตามเขา แต่ว่าผมก็เอามาให้ดูเองแล้วกันนะว่าคุณภาพเป็นอย่างไรนะสำหรับราคานี้นะ 69 บาทนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะจุดเริ่มต้นของการสั่งทั้งหมดเนี่ย มันเริ่มมาจากไอ้เจ้านี่เลย ไอ้ตัวไม้ถูหลังเนี่ย ไปไปมามามันก็เลยเถิดมาถึงไอ้ที่กองอยู่ข้างล่างนี่ละกันนะ โอเค ตัวนี้ดีจริงๆ อันนี้